Cappadocia เป็นอีกเมืองเป้าหมายของนักเดินทาง ผู้คนทั่วโลกหลั่งไหลมาเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมากในทุกๆปี เราก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากมาเยือนเมืองมรดกโลกที่รองรับโดยยูเนสโกดูสักครั้งในชีวิต วันนี้ใน Cappadocia ของพวกเราเริ่มต้นที่ออทาฮิซาค่ะ
เช้านี้ ตีห้าแบงก์ก็จะพาไปเดินทัวร์ไปชมบอลลูนกัน แต่ก็ต้องลุ้นนะว่าบอลลูนมันจะขึ้นหรือเปล่า ข้างนอกกัน ไอ้เหี้ย เราต้องเอากุญแจลืมได้กุญแจมาแล้ว พาไปชมบรรยากาศ เมืองที่นี่ตอนเช้าว่า มีอะไรให้ชมบ้าง ที่ของที่นี่ก็จะเป็นหุบเขา ที่เป็นหิน อ่อนนะฮะ ที่ถูกภูเขาไฟระเบิด หลายล้านหลายหมื่นปีมาก่อน ก็จะเห็นได้ว่าเป็นหุบเขาหินปูนซะส่วนใหญ่เลยเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นทางขึ้น เนินแบบนี้ เดินขึ้นมาประมาณสองร้อยกว่าเมตร ก็จะเจอ ปราสาทหิน แล้วก็ เป็นมัสยิด ไม่มีใครเลย เดี๋ยวหลบฝนแป๊บนึงก่อน แป๊บนึงก่อน เฮ้ยฝนตก เฮ้ย โอ้ย โอ้ยดู สภาพอากาศตอนนี้สี่องศาแล้วก็ฝนตกด้วย แน่ๆแล้ว หกโมง เกือบจะครึ่งแล้ว ยังไม่เห็นบอลลูนขึ้น แสดงว่าน่าจะ ยังไม่มีนะ น่าจะยังไม่มีบอลลูนนะ Cappadocia ต้อง บอลลูนเท่านั้นนะครับ ไฮ เนี่ยเพิ่งเจอ คนตุรกีคนแรกนะ ว้าย นี่น้องหมาตัวใหญ่มากคิดถึงหมาที่บ้านเลยน้องแมวก็ได้ให้ ให้ ให้ ว้าย ว้ายมีสามตัวเลย ใช่ ใช่
ยังไงแล้ววันนี้ถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ต้องได้ออกไปเที่ยวให้ได้ค่ะ อันดับแรกหาอะไรทานกันก่อน ร้านอาหารที่นี่ส่วนใหญ่เปิดช่วงเที่ยง แต่ก็ยังพอมีร้านหนึ่งที่เปิดต้อนรับตั้งแต่เช้า โชคดีมากค่ะ เป็นวันเปิดร้านวันแรกของเขาด้วย ค่าอาหารอยู่ในเรทปกติ เจ้าของร้านเดินมาแนะนำเมนูอาหารด้วยตัวเองเลยค่ะ
โอ้
Yogurt soup.
โยเกิร์ต
Yogurt soup.
โอเค and
This, uh, after is this chili sauce and rice.
rice โอ้
Some now it's making
and โอ้
and Turkish special oven kebabs. I give now is kebabs.
โอเค well, thank you sir.
Okay.
เป็นวันที่สองเป็นอาหารมื้อเช้านะฮะก็จะเป็นคล้ายๆผัดเนื้อเอาเนื้อมาผัดใส่พวกเครื่องเทศพวกพริกพวกมะเขือเทศอ่าอารมณ์เหมือนกินผัดพริกหยวกผัดพริกหยวกใส่มะเขือเทศอร่อยครับซุปโยเกิร์ตที่คุยกับเขาเมื่อกี้เราลองเปรี้ยวๆแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศแรงๆนะเนื้อผัดพริกหยวก <laughs> ร้านนี้อร่อยนะฮะราคาถูกมีเจ้าของร้านมาส่งเราด้วยวันนี้อากาศหนาวมากเลยนะผมกะมาเที่ยวที่ Cappadocia จะอากาศแบบเย็นๆสบายๆอันนี้ก็จะเป็นบ้านคนที่อยู่อาศัยเลยนะ อันนี้เขาก็ยังอาศัยอยู่เห็นปะเนี่ยดูเนี่ยบ้านคน แล้วข้างบนก็จะเป็นปล่องที่เอาไว้ระบายอากาศ เนี่ยเขาก็อยู่ใต้หินอย่างเงี้ย คืออยู่ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นภูเขาหิน แล้วก็ทำเป็นถ้ำ
ภูเขาหินแล้วก็บ้านอยู่ข้างใน
อ่าถ้ำอยู่ แล้วก็ไอ้ปล่องปล่องปล่องนั้นคือไว้ระบายอากาศ
ระบายอากาศ
เห็นไหมฮะปล่องปล่องไว้ระบายอากาศ สภาพบ้านเมืองเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกระเม่นะฮะ เราอยู่ที่ออตาฮิซานะ ไม่รู้ออกสำเนียงถูกหรือเปล่า เราก็เลยจะต้องตัดสินใจเข้าไปเที่ยวถ้ำใช่ไหมพี่
ใช่เมื่อเช้านี้ฝนตกหนักนะเพราะเอ้ยไม่หนักหรอกแต่ว่าฝนตกทำให้บอลลูนไม่ขึ้น ก็เราก็ยังพอมีเวลาอีกประมาณสักวันสองวัน
อืม เพื่อตามหาบอลลูน
หาบอลลูนให้ได้
ออทาฮิซาไม่มีรถให้เช่านะคะ แต่มีแท็กซี่ประจำจุดจอดอยู่ หลังจากที่เดินสำรวจโดยรอบสักพัก ด้วยอากาศหนาวและฝนโปรยเป็นระยะ จึงตัดสินใจกันว่าจะหาที่แลกเงิน ค่าเงินณวันที่แลกธนาคาร พี ที ที ออทาฮิซา จะอยู่ที่ สองจุดสาม บาทต่อ หนึ่ง ตุรกีลีราค่ะ
หลังจากที่เราแลกเงินเสร็จนะครับ เราก็จะต้องหาแท็กซี่เพื่อนั่งเข้าไปที่เกอเรเม่เพื่อไปหาเช่ารถ
Hello.
Hello.
Where, where do you want to go? I want to go to this
โกลิเม
Göreme.
เกเรเม่
Göreme. Otogar. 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 Okay. Okay.
How much?
How much? Taximeter.
Oh, meter, yeah.
Meter.
เรานั่งรถแท็กซี่จากออตาฮิซานะครับ กดมิเตอร์มาถึงเกอเรเม่สถานี bus station นะฮะ โอโตกา ค่ามิเตอร์ เจ็ดสิบสาม ลีล่านะครับ
เอ็กอันนี้ก็ rent a car
ลองดูไหมล่ะ
Rent a car
ไปเอาลองดู โอเค
มันมีราคาในใจอยู่แล้ว
Hi sir. Hi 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 hi. Uh, I want rent tour car.
You want rent a car?
Yeah.
So
Uh,
How many days?
For six people.
Six people. Big car.
Big car, yes.
Okay. Have a seat.
เอ้าไม่ใช่เหรอ <laughs> Sorry sir.
Also car. Uh, that, that cars are we working together.
โอเค
You want me check for big car?
Nice to meet you. <laughs> โอเค sorry. เอาเหี้ยเข้าผิดเป็นไร Hi. ให้เช่ารถวินเทจ อ๋อ มันเป็นรถวินเทจด้วย เดินหาร้านเช่ารถกันสักพักหนึ่งนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้ร้านเดิมที่เคยดีลไว้เมื่อวาน
Five five zero.
Five five zero
Sen ne kadar ayda ödüyorsun peki buraya internet?
ห้า
Five five zero
ห้า
Nasıl?
ดอลลาร์ออลีลา
Bu niye yüz beş?
ลีลา
Gel
จากที่เคยหาข้อมูลมานะครับ
สองจุดห้า
การเช่ารถที่แคปปาโดเชีย
พันสาม
จะตกคันละประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท สำหรับการเช่ารถที่นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบลีราต่อหนึ่งวัน
ไม่ใช่
ถือว่าราคาถูกมากนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการเช่ารถจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศถึงจะสามารถเช่ารถได้นะครับ
เอกลอง search หน่อยไปที่
เช่ารถได้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาชมประติมากรรมนะฮะที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติที่เป็นหุบเขาหิน ทรงกรวยที่อยู่กันเรียงรายนับร้อยร้อยปล่องพันพันปล่องเงี้ยตอนนี้เราก็อยู่ที่แคปปาโดเชียเกอร์เม่แล้วนะครับ โอ้ตอนนี้อากาศเย็นมาก แล้วก็เผื่อจะได้มาที่นี่มันมีอุปสรรคเยอะมาก บอลลูนก็ไม่เจอ ฝนก็ตก ก็เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จในการมาชมปราสาทหินนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นเองโดยธรรมชาติ เมื่อ สามถึงเก้า ล้านปีก่อน จากการระเบิดของภูเขาไฟนะครับในเมื่อวันเวลามันผ่านไปนะฮะ ถูกลมถูกฝนนะครับ ถูกหิมะกัดกร่อนนะครับ จนทำให้เกิดเป็นภูมิประเทศที่มีรูปทรงแปลกตานะครับ เป็นเนินเขาเป็นโขดหินสูงนะฮะ ทำให้มีผู้คนในยุคนั้นนะครับ เข้ามาอาศัยอยู่เพื่อลี้ภัยสงคราม เป็นภูเขาที่ถูกมนุษย์นะครับ เข้าไปอาศัยอยู่จริงๆนะฮะ จนในเมื่อวันเวลามันผ่านไปนะครับ จนเกิดทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มันเป็นอะไรที่มรดกโลกที่แบบโคตรสวยโคตรสวยแล้วก็แบบมันว้าวมากสำหรับผมนะ ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตรงถ้ำแต่ละถ้ำมันมีอะไรบ้าง มันมีข้อมูลอะไรบ้างเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ไป เราอยู่ในอุทยานแห่งชาติเกลเม่นะครับ บริเวณใกล้ๆเรามีพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเกลเม่ ซึ่งเกิดขึ้นจากการขุดเจาะหิน เพื่อทำเป็นโบสถ์เป็นศูนย์รวมของผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ในอดีต ปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เล่าเรียงความเป็นมาของบรรพบุรุษชาวแคปปาโดเชีย มีค่าตั๋วเข้าชมนะครับ ตรงลานจอดรถของอุทยานแห่งชาตินะครับ มีร้านขายของฝากอยู่ สามารถแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านได้นะครับ เรทราคาที่เราเคยดูร้านอื่นๆมา ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับที่นี่
ไม่ของฟรีเอาเลย
อุ้ย thank you
บังร้านข้างหลังบังข้างหลัง
ได้ของฝากด้วยพี่เขาจัดของฝากให้
Okay, for you one hundred, no problem.
ครับ สวยมาก เพื่อนๆพี่ๆนะที่มาด้วยกันที่นี่ก็ happy มีความสุขนะฮะวันนี้เราอาจจะไม่ได้พบบอลลูน แต่พรุ่งนี้เราแอบมีข่าวดีมานิดๆนะที่จะจองตั๋วขึ้นบอลลูนโทรมาว่าให้รอคืนนี้ประมาณสองทุ่มห้าสิบห้าสิบจะขึ้นได้หรือไม่ได้แต่ต้องมาเอาตังก่อน ถ้าเอาตังเสร็จพรุ่งนี้ได้ไปก็แสดงว่าจะได้เจอบอลลูนยังไงก็ติดตามชมว่าพรุ่งนี้เราจะได้ชมบอลลูนที่ประเทศตุรกีนะครับแคปปาโดเชีย ที่สวยติดอันดับต้นๆของโลก ถือว่าเป็นที่หนึ่งของโลกก็เป็นไปได้นะนะติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา Visitor Journey นะครับ Nice bye bye thank you thank you
ข้อความพอดีว่าผิดกฎหมายนะ เออ แล้วก็บอกว่าพี่ก็ขายของ
เช้าวันที่สามของการเดินทางนะ ผมก็ตื่นมา ตอนนี้ตีสามครึ่งตีสี่ต้องนัดออกไปขึ้นบอลลูน ผมจะต้องเดินทางคนเดียวนะ เพราะว่าเพื่อนที่มาด้วยอีกคนได้บอลลูนอีกลำหนึ่งเป็นช่วงเวลาตีสี่ครึ่งที่นัดหมายนะครับของผมนัดตีสี่ก็ซึ่งขึ้นอีกลำหนึ่งแล้วผมเองก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลย ตอนนี้ เวลาตีสี่นะ ผมจะต้องเดิน มารอที่ ปากทาง เพื่อจะรอรถ ที่ไปขึ้นบอลลูนมารับ แล้วผมก็ต้องออกมาคนเดียว และภาษาก็ไม่แข็งแรงด้วยนะ ต้องไปขึ้นบอลลูนคนเดียว เออคันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า อืม ก็รอลุ้นดูนะ Hi sir.
What's your name?
Uh, my name is Willow Potat. Yes sir.
Yes, where?
โอเค อ่ะเฮ้ย ได้ขึ้นบอลลูนเฉย
Yeah.
อ่ะ
Don't know.
โอเค โอเค เราก็มั่วๆไปนะอึ๊บภาษามั่วไป โอเค เราจะนั่งตรงตรงนี้แล้วกัน โอเค ไปก็มี น่าจะมารับเพื่อนๆเพิ่มอีก น่าจะมีเพื่อนเพิ่ม เพื่อนสมาชิกก็มาเพิ่มอีกสี่คนนะ ตอนนี้ก็ ตีสี่ครึ่งนะฮะ มา น่าจะรอเพื่อนที่มาขึ้นบอลลูนด้วยกัน โอเค เราก็จะ เดินทาง ไปขึ้นบอลลูนกันนะ ตอนนี้ก็ทยอย รับ คนที่จะไปขึ้นบอลลูนด้วยกันกับเรานะ แต่ละโรงแรมโรงแรมก็เห็นนักท่องเที่ยวตื่นขึ้นมาเตรียมตัว เดินทางไปขึ้นบอลลูนเหมือนเรานะ คันรถคันข้างหน้าที่เป็นรถโดยสารก็น่าจะเป็นรถที่ ไปขึ้นบอลลูนเหมือนกับเรา
They give us thirty minutes waiting for all company, not just our company, okay? We will let you know after thirty minutes. Okay?
คนน่าจะบอกว่า บอลลูนน่าจะเลื่อน ออกหรือเปล่าฟัง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพูดเร็วมาก ก็น่าจะเป็น บอกว่าให้รอก่อน เดี๋ยวถ้าพร้อมเดี๋ยวจะพา ไป
Oh, we're going now. We're going to hotel. Yes, yes. Cancelled, cancelled.
อ้าว
Cancelled, yeah.
เฮีย
Yeah, yeah, yeah.
Yes เฮียฝนตก ชิบหายแล้วโดนเท
Cancelled.
เอ้า วันที่สองตื่นตั้งแต่ตีสี่ ไม่ได้ขึ้นบอลลูนนะฮะ โอ้เป็นอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์มาก อ่า ชาวแก๊งที่จะไปด้วยกันก็แบบ แบบเซ็งอ่ะ โอ้ เสน่ห์ของการท่องเที่ยวก็จะแบบนี้นะครับ คือมันอาจจะได้ ไม่ได้แบบไป ได้ง่ายอะไรขนาดนั้น อย่างที่เรามาก็คือเป็นช่วงที่แบบฝนตก พอดี ก็เลยทำให้เรา เอ่อ ไม่ได้ขึ้นบอลลูน อันนี้ก็รอมาสองวันแล้วนะ ก็ยังไม่เจอเดี๋ยว ไม่เป็นไร ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งให้เรามาลุ้นว่า เราจะได้ขึ้นบอลลูนหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ก็น่าจะต้องกลับ ที่พักก่อน ยังไงเดี๋ยวแบงค์พาไป อ่าสถานที่ ที่อื่นละกันเนาะ อ่าตรงไหนของ Cappadocia
Hello, where are my rooms?
ก็
Where are my rooms?
ติดตาม กันไปนะครับ เพื่อนๆก็ทยอยลง
Hello. Abla juga rooms. Yeah, yeah.
Ayo.
Empire.
Nice to meet you guys. Nice to meet you.
Kolay gelsin.
Nice to meet you.
Eyvallah, görüşürüz. İyi günler efendim, iyi tatiller.
Ustam kolay gelsin. Geldik ya.
Evet.
เราก็จะ
Tamam atladı.
เดินทางกลับที่พักกันแล้ว
Geçen evde yanına geldi ya.
นี่เหลือผมคนเดียว
Bye bye.
Bye. Nice to meet you, sir.
Nice to meet you.
Bye.
Bye bye kardeş.
อายลงแล้ว ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง กลับมาที่เดิมอายยังไงวะเนี่ย
แม้จะผิดหวังจากการชมบอลลูน แต่การตระเวนเที่ยวยังคงดำเนินต่อ เป็นอีกวันที่ชิลๆของการเดินเล่นในเกเรเม่ หากใครที่ชอบความศิวิไลซ์ครบครันเรื่องร้านอาหาร คาเฟ่ และสถานที่เที่ยว แนะนำให้พักย่านนี้นะคะ เราแยกย้ายกันเดินเล่นสักพัก ท้องเริ่มหิวก็หาอะไรทาน แต่ร้านอาหารส่วนใหญ่จะเปิดเที่ยงกันหมดเลยค่ะ ส่วนคาเฟ่กาแฟจะเริ่มเปิดตอน สิบโมง คาเฟ่บางร้านมีอาหารขายด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ในเรทสถานที่เที่ยวทั่วไปค่ะ หลังจากรับประทานอาหารสักพักที่แรกที่เราจะไปคือจุดชมวิวเกเรเม่หรือ Sunset View Point ที่นี่ได้รับความนิยมจากการมาชมพระอาทิตย์ตก เดินจากเกเรเม่ขึ้นมาได้ หรือจะขับรถหาที่จอดข้างบนก็ได้ค่ะ ค่าเข้าอยู่ที่ ห้า ตุรกีลีราต่อหนึ่งคน เมื่อขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิวเกเรเม่ทั้งเมืองเลยค่ะ จุดนี้สามารถรอชมบอลลูนในช่วงเช้าได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็พามาชมเฉพาะข้างหน้าร้านนะ ไม่ได้เข้าไปข้างในร้าน ตรงนี้จะเป็นร้านพรมชื่อดังของเกอร์เม่นะ ถ้าใครเคยดูคลิปหรือว่าดู YouTube ต่างๆ ก็จะเห็นว่าคนจะมาเช็คอินที่ร้านนี้ บรรยากาศข้างหน้าร้านนะ ส่วนข้างในร้านก็ข้างในถ่ายรูปสวยมาก แต่ราคาค่อนข้างสูงหน่อย ผมก็เลยตัดสินใจ เพราะว่ามันไม่ตรงกับ target เรานะว่าเราจะเที่ยวที่นี่
จบจากเกเรเม่ก็ขับรถกันไปต่ออีกนิดที่เขตอุชิซาค่ะ ที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่คึกคักทั้งร้านอาหารของฝากและโรงแรมที่พัก ไฮไลท์คือปราสาทรังผึ้งค่ะ ค่าเข้าชมอยู่ที่ ห้าสิบ ตุรกีลีราต่อหนึ่งคน ลักษณะของปราสาทรังผึ้งจะเป็นเขาหินที่มีการขุดเจาะจากการอยู่อาศัยของคนสมัยก่อน และพลาดไม่ได้ อย่าลืมขึ้นไปชมวิวแบบพาโนรามาบนยอดปราสาทด้วยนะคะ สวยอลังการสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
ปราสาทหินอูชิซา นะครับ ปราสาทหินแห่งนี้นะครับเป็นปราสาทหินที่ตั้งตระหง่านในแคปปาโดเชียนะฮะ ซึ่งห่างจากเกอร์เม่ แค่เพียงห้ากิโลนะครับใครที่ชอบมาชมวิวภูเขานะฮะที่ใหญ่อลังการตะการตาขนาดนี้ นะครับก็ แวะกันได้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น หุบเขาหินธรรมชาตินะมีผู้คนมาอาศัยอยู่ นะฮะถ้าชื่อที่เรียกกันว่าชื่ออูชิสาอีกอย่างหนึ่งก็แปลว่าปราสาทโรงผึ้งนะ ก็จะมีการอยู่อาศัย ของ คนที่นี่ในยุคก่อนนะฮะ มีทั้งการเลี้ยงม้าทำ โรง โรงไวน์โรงอบน้ำผึ้งนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง ที่สวยงามอลังการนะครับ
สถานีต่อไปคือการกลับไปจองตั๋วรถ เพื่อจะเดินทางไปต่อที่เดนิสลีในวันพรุ่งนี้ค่ำๆ กะว่าคราวนี้จะนอนยาว สิบ ชั่วโมง ไปถึงที่นู่นโดยการนั่ง night bus ค่ะ
All buses full, full, full,
มันเต็มหมดเลยทุกคัน คือใช่คือเต็มหมด
Monday also.
วันจันทร์ก็ยังพอมีบ้าง
Full, only full.
ใช่ใช่
Full. Is full.
ตอนนี้คือปัญหารถ ที่จะไปเดนิสลี เต็ม ก็เดี๋ยวตกลงว่าจะเอายังไงดี ตอนกลางของตุรกีนะฮะเราจะไปฝั่งตะวันตก แต่ปัญหาตอนนี้ คือ รถที่มาจาก แคปปาโดเชียจะไปเดนิสลีเต็ม แต่เขาแนะนำว่าถ้าเต็มจะให้มาลงที่ที่อัทัญญานะไป แล้วก็ต่อรถเข้ามาที่ เดนิสลีนะ
ไม่มันก็ครับเท่านี้แหละที่รักมันไม่มีเปิดทาง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น